ก็เพ แล้วก็หลายปี แล้วยังพอก็บ่มีแหล้วเออ สิปัวแปลงสิมนี่ก็ดีบ่มีเงินมีทองแล้วบุญทานก็บ่มีพญาตัวนี้ก็เข้ามา
โดย กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขูสู่คน บ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเสียงน้อยอีกแล้วพี่น้อง อ่ามื้อนี้พี่น้องอ่าบ่บ่าวเสียงน่ะมาบ้านอ่าลำพันธ์นะพี่น้องเนาะก็คือมาอ่ามอบข้าวสารอาหารแห้งให้อีกครอบครัวหนึงนะพี่น้อง อ่าคือตอนนี้นะบ่าวเสียงน่ะมาอ่าอยู่ในบัตรพี่น้องเลยบัตรบ้านหัวลำพันธ์เนี่ยพี่น้อง อ่าอยู่เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเนี่ยเนาะ ก็ทางอาเจ้าอาวาสเพิ่นก็ อ่าบอก ในอ่าล่วงหน้าเนี่ยพี่น้องก็คือ อ่าอยากเพิ่มปรุงหรือว่าที่มันผุพังเนี่ยพี่น้องก็คือซิม อ่าก็คือซิมก็อยู่ไทยก็จะเรียกโบสถ์เนาะพี่น้องอ่าเพราะว่าหลังคามันน่ะมันเก่าอ่าเป็นเพดานเนี่ยพี่น้องเลยเป็นเพดานน่ะมันเก่าแล้วมันผุมันพังอ่ามันนานเนี่ยเนาะก็เลยอ่าทางอ่าเจ้าอาวาสอยู่วัด บ้านหัวลำพันนี่เนี่ยเพิ่นอยากอ่าเปิด เปิดรับบริจาคหรือว่าแพร่อ่าปัจจุปัจจัยอ่าจากพี่จากน้องอ่า ทั่วทั่วอาณาจักรหรือว่า เอฟ ซี ของเบาเซียงนะเนาะ ก็คือมื้อนี้นะเบาเซียงเข้ามาแล้วเดี๋ยวสิได้อ่าไป ถามรายละเอียดอ่าว่าโบสถ์น่ะเป็นจังไดแต่ งบประมาณเท่าใดเนาะพี่น้องเดี๋ยวเบาเซียงสิได้อ่าถามพระอาจารย์เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอ่าโอเคพี่น้องโอเคเนาะพี่น้องเนาะเบาเซียงก็เข้ามาฮอดอ่าบัดบ้าน หัวลำพันในเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเนี่ยพี่น้องก็เป็น อาซิมนะเนาะพี่น้องก็คือโบสถ์นั่นแหละที่ทางเจ้าอาวาสเพิ่นอยาก อ่าปรับปรุงถือว่ามันผุพังนะพี่น้องเดี๋ยวบ่เสียงสิเข้าไป อ่านมัสการทางอ่าเจ้าอาวาสวัด บ้านหัวลำพันพี่น้อง อืม โดยนมัสการเนี่ย
เออ
โดยโดย
มันเป็นหยังเป็นหยังหรอก
โดยโดย อืม โดยก็คืออ่า มีทางอัน แม่เพิ่นอยู่ในบ้านเนาะพอดีลูกขาน้อยน่ะมามอบอ่าเครื่องของให้เพิ่นแหละ อ่าทาง
เออ
เพิ่นก็ได้แนะนำมาว่าอ่าทางซิมน่ะโบสถ์น่ะอ่าในบัตรนี่น่ะ มันผุพัง
อืม
อันย่านี่ เป็นเจ้าอาวาสอยู่บ้านนี้เลยบ่
แม่นแหละ
อืมโดยโดย
หากแต่ว่าบ่ทันถึงปานใดบวชบ่ทันบ่ได้ว่าคนอยู่ในบ้านนี่นะคนกับบ้านเกิดเมืองนอนอยู่นี่แหละ
อ๋อโดย โดยโดยอันอยู่นำกันจักองค์ไง
สามผู้หนึ่งไปโรงเรียนสอง
เป็น
เป็นจัวเป็นจัว
พระ อ๋อจัวเนาะโดย
จัวสององค์
จัวซอง
สามผู้ข่อย หาอยู่ในวัด
อ๋อโดยโดยโดยหาเท่ากับพระหนึ่งอะแน่นซองจัวซอง
แม่นแล้ว
ดูทั้งเบิดนั่นสามองค์ โดยโดย เป็นเพดานนี่บ่ยาที่ว่าจะเปลี่ยนนะ
นั่นแหละเพดานนี่แหละ
โดยโดย อืม
แต่ว่าอยากถ่ายออก นะตรง ถ่ายออกก็ถ่ายแล้วถ่ายเบิดแล้วนะ
โดยโดย
ถ่ายเบิดนี่โลกทั้งนอกทั้งในเลย
อืม
มันแล้วไปหลังมันแล้ว
อืมเฉพาะเฉพาะเป็นเพดานบ่ยะ
เออเป็นเพดานเลยเพดานเลย
อืมโดยโดยโดย อื
เพดาน นั่น
มคือสิเปลี่ยนออกหมดเลยเนาะ
เออเปลี่ยนแล้ว
อืม
ตะกี้ว่ายังพอสิเปลี่ยนยังพอกับบ่มีนี่แหละ
โดยโดย
ยากอยู่ ไปคือว่าแล้วบุญทานกะบ่คือแต่เก่าได้เดี๋ยวนี้
อืม โดยโดย
คันมีบุญแล้วเขาไปหันมานี่ยังว่าเขาได้ บ่อนสิบบ่อนเช้าบ่อนห้าสิบ
อืมตอนนี้ก็
นะ
อ่าในบัตรในบ้านก็บ่มีงานบ่ยะเป็นบุญเป็นหยัง
ซื้อหม้ออีกแหละ
อืมบ่ได้จัดงานจัดหยังเนาะ
อืมซื้อหม้ออยู่
อืมโดยโดยโดย อืม ถ้าเปลี่ยนนี่ประมาณงบเท่าใดยะ
มันนี่มันก็ มันนี่มันก็เว้ากันบ่ได้จักจักแผ่นใดๆนี่ผม
อ๋อ โดยโดย
ยังพอนี่ก็บ่ได้ถามนี่คืออะไร แต่ว่าไปมาก็เห็นอยู่เขาขายครับบ่เห็นบ่ได้ถาม
อืม โดยโดย
อันน่ะจักสิเป็นแผ่นเท่าไหร่แท้
โดยโดย อืมก็คือเปลี่ยนแต่เพดานนี่เนาะยาเนาะ
สิบ่ฮอดแล้ววะแผ่นหนึ่งสี่ห้าสิบบ่ฮอดติ แผ่นอันนี้
อื ม
แล้วก็เคยเห็นอยู่ติ
โดยข้าน้อยเคยเบิ่งเคยเอ่อเคยซื้ออยู่ยา
เออ
แต่ว่าแผ่นมันก็อ่ามันมีแผ่นใหญ่กับแผ่นน้อย
อืม
โดยโดย
แต่ว่าเฮามาแล้วเฮามาเฮ็ดเฮามาเฮ็ดแล้วก็มีแนวมาตัดมาหยัง
โดยโดย
มาผ่ามาหยังมาปานได้นี่สวรรค์ปานอันนั้น จานปานอีก นะ
โดยโดยโดย
ตั้งแต่หึงแล้วหลายปีแล้ว
อืม ประมาณจักปีแล้วยา
วางห้าสิบหกสิบนี่แหละฮอดแล้วหกสิบ
สิมหลังนี้ อืม
ข่อยนี่ก็แต่ข่อยยังน้อยๆนี่ข่อยก็อายุหกสิบสองแล้วได้
โดยโดย
จะว่ามันจักปีแหละ
โอ้ถือว่านานเนี่ยมันก็เลยผุพังเนาะ
แต่อายุสิบโอ๊ย สิบปีผมบ่จักแต่อายุมา
โดยโดย อืม
มันบ่แม่นมื้อนี้มื้อวาได้สิมื้อนี้ได้
โดยโดย
แม่เจ้านายตะกี้ที่จักรพรรดิพู้น
มันแตกเบิดอะเนาะยาเนาะข้างข้างเทิงน่ะมันมีขี้นกขี้หยังนี่บ่ยา
หลาย เอ อ เออมีแล้ว
นกคันแก่บ่
เอาเอาลงเป็นสิบผู้ใด
อ๋อ
สิบศอกพู้น
อัน
ขี้นก
ขี้นก
อืม
อ๋อประมาณสิบศอก
มันก็มาคูลงมาอยู่แล้วนี่
อ๋อ
ยังบ่ได้ให้จั่วขึ้นมาปัดเห็นบ่นี่
โดยโดย
อืม มันจั่วลงมาแล้วมันหัวมันหยังแบบนี้แหละนี่
อืม โดยโดย อืมผุพังหมดแล้วบัดนี้ขี้นกคันแก่ก็ ตกลงมาเต็มหมดเลยเนาะยา
เอ อ จั่วขึ้นมาปัดแต่เก่าเฮาก็เห็นบ่นี่ล่ะผมมือจั่ว
โดยโดย
ขึ้นมาปัดนี่
อื หม่องอ่าทำบัตรสวดมนต์บัด
เออมันบ่ง่ายปานใดได้เฮ็ดมัน
<laughs> มีแต่ขี้นกขี้หยังเนาะยา
หึ
หม่องทำบัตรหรือว่าสวดมนต์อ่าหม่องนั่งสมาธิบัดมีแต่ขี้นกคันแก่เต็มอยู่
ว่าแล้วมันก็เออเฮาปัดก่อนแล้วเขาจังเอาขึ้นมา
อืม โดยโดย
เฮาปัดก่อนเฮาจะขึ้น
อืม คือตอนนี้ยังบ่ทันได้มีงบบ่ยาตอนนี้ฮะ
บ่บ่มีนะ
บ่มียังบ่ได้ทันได้มีหยังเลยเนาะอืม
เออบ่ทันได้มีหยังดอก
โดยโดยโดย เป็นหลอดไฟพื้นนี่ก็ยังหุ่งอยู่บ่ยาน่ะคือเก่าแท้
เออฮู้แหล้ว เจ้านายเพิ่นเอามาแต่
อืม
สวรรค์
โดยโดย
ผู้เป็นเจ้าเป็นนายแน่ในบ้านนี่แหละ เพิ่นเอามาใส่ให้เพิ่นใส่เพดานใส่เลยนะ
โดยโดย
เพิ่นใส่เพดานใส่เลย มันหึงแหละ
สีก็คั่วยังแตกไปเบิดได้เนาะ
เออมันยากไปนำแหละแบบนี้
โอ้เนาะ
สิบสอบผู้กิโล มันนกอะไรนี่นกกระแก่น่ะ
โดย
มันมาใส่บ่จักก็ไปถามไปเมื่อบ้านอื่นก็มีคือกันพอ
โดยมันน่าจะ
แล้วมัน แล้วมันมาจากบ้านอื่นบ่จักมันก็บ่ได้มาเลี้ยงไง
โดย โดยโดยมันก็
มาเอง
มาเองนั่นแหละญาตามทั่วบัดทั่วไปนกคันแก่ก็มีเบิด
มาเอง
แต่ว่าบัดนี้มัน
เออ
เอ่อมันรับน้ำหนักบ่ได้เนาะญาไอ้หม้องเพดานนี่เอ่อเพราะว่าขี้นกมันได้มันก็ได้แตก
อืมเดี๋ยวอะไร เออ
อ๋อ
ว่าบ่แม่นเรื่องง่ายนะ
แตกกับว่ามันเก่าแน่น่ะเนาะ
เออเขาแล้วมัน
มันเก่าผุพังไปเบิดอะแตก
มันปัดเหตุไป
อืมเนาะ
มันแย่มันจะบ่รู้ไปเจ้าทางหมดนี่มันก็แย่นี่
โดยโดยโดย อืมถ้าเปลี่ยนนี่คือยกชุดออกเลยว่าไง
เออ
ยกชุดออกเอาใส่ชุดใหม่ไปเลยเนาะ
หรือว่าเฮาบ่อยู่แหละ เฮาบ่เอาแต่ว่าแหละที่ไหน
โดยเพราะว่าต้อง
บ่อยู่แล้วเอาตัวนี้ออกเอาแต่แผ่นนี้ออก
โดยโดย โดย อืม
มันเลยยกของเบิดเลยแหละคันว่าเฮ็ดใหม่เฮ็ดใหม่นะ
มันก็ต้อง อ่าขาน้อยขาน้อยว่าก็ต้องยกออกเบิดแหละญาเพราะว่า
เออยกของเบิดเลยมันจะถือ
อ่าต้องทำความสะอาดขี้นกขี้หยังออกก่อน
อืม
แล้วจังสิได้ ต้องยกออกชุดใหม่ไปเลยแหละ
เออต้องได้ เขาต้องได้มีให้คนขึ้นไป
ชุดยกออกชุดเก่าออกหมดเลยแล้วสิเอาชุดใหม่ออก
แต่ว่าเฮาม้างตัวนี้ออกแล้วเฮาอนามัยออกเบิดบัดนี้มันกว้างเลยดิ
โดยโดย โดยโดย อืม
อยู่อะไรปัด
อืม
ไม่พอมาปัด
โดยโดยโดย
นี่ก็บ่ได้ปัด สองสาม มื้อแล้วเกิดใหม่อีกเลยนี่
เต็มหมดแล้วญาเนาะอืม
อันนี้มันสำนีเลยนี่กี้ยังบ่ว่าแล้วมันรู้ลงมานี่
ขี้นกขี้นี่เนาะ
นกนกมันเสียหายหลาย
โดยโดย
พอมันหนี ไหล
อื
ตนญาติโยม ที่มาในอันน่ะมา เบิ่งซิมเนาะ เรียกว่ามันเจ้าแหละมันมันว่า
เป็นสะพานบุญ
เออเป็นสะพานสะพาน
เป็นเป็นสะพานบุญให้พี่ให้น้อง
เออมันเป็นสะพาน ให้พี่ให้น้อง ค่อยก็จักสิเว้าจั่งใดเนาะแต่ว่า เดี๋ยวนี้ ซิมมันก็เพ แล้วก็หลายปี แล้วยังพอก็บ่มีแหล้วเออ สิปัวแปลงซิมนี่ก็ดีบ่มีเงินมีทองแล้วบุญทานก็บ่มีพยาธิตัวนี้ก็เข้ามา
โดยโดย
เออพยาธิตัวนี้ก็เข้ามาแล้วมันยากบ่คือแต่กี้ได อืม บ่คือแต่กี้แหล้วเงินคำมันก็บ่ได้ไปหันมานี่ก็ดี เผยแผ่ออกตนญาติโยม ที่มาช่วยเหลือให้บุญค้ำนำสู่อยู่ดีมีแฮง ให้มั่นให้ยืนแล้วแต่นี้ต่อไป
หรือว่าจังใดก็ เดี๋ยวก็น้อยสิอ่าถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งว่าหม้องใดมันผุพังเนาะย่าเนาะ
อืม เออถ่ายเบิ่งผู้ใดเป็นเจ้าวัดอยู่นี่ก็บอกเพิ่น
โดยโดย โดยโดยอานมัสการเนี่ยโดยโดย
เอ อ
โดยโดยโดย ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะ
เออ
อ่าก็คือ อ่าบัตรบ้านหัวน้ำพันเนี่ยพี่น้องก็มันเป็นเพดานก็เก่า อ่าผุพังไว้เบิดเนี่ยพี่น้องคือพี่น้องเห็นนั่นแหละบัดนี้มัน อ่าแตกไปอย่างไรทั้งเทิงก็มีอ่าขี้นกขันแกนะก็จำนวนก็สิ หลายศอกหรือว่าหลายกิโลเนี่ยพี่น้องมันก็เลยทำให้เพดานน่ะแตกอ่าวันนี้ทางเจ้าวัดบ้านอ่าหัวน้ำพันนี่เพิ่นอยากเปลี่ยน ใหม่เนาะพี่น้องแต่ว่าบ่มีงบประมาณที่จะเปลี่ยนวันนี้ก็เลยอ่าเพิ่นให้ว่าเสียงเข้ามาถ่ายทำเพื่อจะเปิดรับบริจาคอ่าจากพี่จากน้องอ่าอยู่ต่างประเทศอยู่ในประเทศเพื่อที่เข้ามาอ่า สมทบมาบริจาคหรือว่าเปลี่ยนเพดานใหม่เนี่ยพี่น้อง มันแตกนะพี่น้องเพราะว่ามันก็
เรื่อง
เก่านานเนี่ย
เขาในบ้านนั่น
ดูดู ก็มีแต่อ่าขี้นกขั้นแก่พี่น้องเต็มหมดเลยเพราะว่ามันตกมาแต่ทางเทิงหมดเลยพี่น้อง อ่าครับอืมโดยโดย
ว่าแล้วถ่ายหน้า
โดยเนี่ย เป็นข้างนอกนี่ก็แตกเบิดเลยพี่น้องเลย
เออถ่ายอยู่นอกเนาะ
อ่าแตกเบิดเลยพี่น้องเลยแตกผุพังเบิดเลย ก็เป็น กุญแจก็บ่ได้ใหญ่ปานใดดอกพี่น้องเลยมันก็ แต่ว่าก็มันเก่าแล้วเนาะมันก็ถือว่านานในสี่สิบห้า
เออมันหึงมันนานแหละ
ห้าสิบกว่าปีเลยพี่น้องเลย เป็นก็ ก็ถือว่านานเลยพี่น้องแต่ว่าเป็นสีเป็นหยังก็ยังใหม่อยู่แต่ว่าเป็นเพดอกเพดานเนี่ยคือตอนนี้นะทางวัดเพิ่นแล้วก็ทางอ่าพ่อแม่พี่น้องในบ้านน่ะเพิ่นอยาก อ่าเปลี่ยนเนาะพี่น้องแต่ว่าบ่มีงบประมาณ อืม เนาะพี่น้องเนาะก็เป็นซิมไม่ได้พี่น้องเลย มุมก็ ก็ซิมก็บ่ได้หลังใหญ่ปานใดเนาะพี่น้องเอ้ยแต่ว่า อ่าคือจุด ดักๆก็คือตอนนี้อยากเปลี่ยนเพดานใหม่นะพี่น้องมันผุพัง เวลาทางเจ้าอาวาสหรือว่าทางจั่วทางหยังเพิ่นมา อ่าสวดมนต์หรือว่ามาภาวนาทำวัดเช้าวัดแลงก็อ่าขี้นกคันเกเนี่ยพี่น้องตกลง เต็มเลยกวดนะก็เลยทำให้ บ่สะดวกในการที่สวดมนต์ภาวนาพี่น้องเลย ครับ มันแตกมันหยังผุพังก็เลยอยากเปลี่ยน อ่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่เชียงจะได้เดินทางไปแล้วพี่น้องเอ้ยก็ก่อนอื่นก็ บ่เชียงก็ต้องขออ่าฝากพี่ฝากน้องสมทบหรือว่า ฝากชื่อฝากเสียงในไว้ในพระพุทธศาสนาก็คืออ่าเป็นเพดานนะพี่น้องที่ทางเจ้าอาวาสแนะนำมาอ่าพ่อแม่พี่น้อง อยากเข้ามาร่วมบริจาคก็ติดต่อหรือสอบถามหาบ่เชียงได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็น จุดเดียวในพี่น้องเอ้ยมีมีแต่เพดานอย่างเดียวเนี่ยถ้าเปลี่ยนออกไปแล้วเราก็ได้ของใหม่ก็สิ เปลี่ยนของใหม่เนี่ยก็สิโอเคเนี่ยพี่น้อง ตอนนี้ก็ อ่าโอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวบ่เชียงจะได้เดินทางไปแล้วพี่น้องเอ้ยก่อนอื่นก็บ่เชียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณอ่าพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามากดติดตามได้ให้กำลังใจบ่เชียงโดยมาตลอดอ่าบ่ว่าใหม่หรือเก่าตั้งแต่ต้นจนจบนะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็บ่เชียงสิได้อ่าลาพี่ลาน้องไปกับภาพบรรยากาศอ่าโบสถ์ หรือว่าซิมเนี่ยพี่น้องบัดบ้าน หัวลำพันเนาะ โอเคพี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนอยู่ดีมีแห้งกันเบิดสุขุสุขคนเด้อสบายดี